ทำลุ้นหนักโน๊ต วิเศษรีโพสต์สตอรี่ของพิตต้า ณ พัทลุงหลังโดนถามเรื่องลูก สยบข่าวเมาส์เรื่องเลิกกันจนหายสงสัยสำหรับคู่รักของแพทริเซีย กู๊ดและโน๊ต วิเศษ ที่ฝั่งแพทริเซียนั้นได้ออกมาตอบแล้วว่าความรักของทั้งคู่นั้นยังรักกันหวานชื่น ยังคงเจอกันปกติ เพียงแต่ว่าไม่ได้มีการอัปเดตรูปภาพเท่านั้น ล่าสุดก็ยิ่งทำเอาคนที่ติดตามนั้นลุ้นหนักมากขึ้นเลยล่ะค่ะ ที่ทางด้านพิตต้า ณ พัทลุงก็ได้ออกมาตอบคำถามของแฟนๆ เรื่องของการมีลูกคนที่2 เป็นน้องให้กับน้องธริณ ลูกชายคนแรก โดยทางด้านพิตต้านั้นก็ได้มีการแท็กสตอรี่มาหาฝั่งโน๊ตพร้อมทั้งบอกว่า รอ Uncle โน๊ต รีบมีน้องเล่นกับธรินดีกว่าครับ ซึ่งงานนี้ใกล้จะมีข่าวดีให้แฟนๆ ได้ดีใจหรือเปล่า เพราะทางด้านของโน๊ตเองนั้นก็ได้มีรีโพสต์สตอรี่ของพิตต้ากลับมาที่ IG ของตัวเองเหมือนกัน คงต้องรอฟังความคืบหน้าเรื่องนี้จากเจ้าตัวกันเองว่าคำตอบของพิตต้ากำลังจะบอกใบอะไรเป็นในๆหรือเปล่า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ